Kanid.net เรียนคณิตออนไลน์ สามารถช่วยคุณได้
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
เขียนบรรยายไว้หน่อยว่า2กำลัง x เนี่ยมันเป็นตัวแปรที่ไม่ตอบ0และไม่ตอบลบด้วยตอบบวกอย่างเดียว จึงจับหารได้จำไว้นะเขียนไว้ด้วย จำไว้นะ ชัดเจนไหมครับ นักเรียนต้องเรียนให้ชัดๆอย่างนี้นะ แล้วเธอก็จะไปเรียนต่อได้สบายที่สุดในโลก11กำหนดให้ เซต A1 กับ A2 เป็นเซตคำตอบ ของสมการ2กำลัง x บวก2บวกกับ2กำลังลบ x บวก4เท่ากับ65จงหาค่าของเห็นไหมเพิ่มความรุนแรงขึ้น ให้ยกกำลังสองแล้วบวกกันตอบ นักเรียนมองออกไหมว่าข้อสอบข้อนี้สมการนี้เป็นสมการกำลังสอง ข้อนี้มันเหมือนเล่นหมากฮอตอะ จะกินสองต่อต้องทำยังไงต้องอย่างนั้นอะนะ มันต้องมองสองชั้นสามชั้นน่ะถึงจะรู้ นะครับ นี่นักเรียนเอ๋ยนี่ ที่มันเป็นสมการกำลังสองเพราะว่าไอ้แมงมันนี้มันติดลบเห็นไหม มันจะโดนย้ายลงล่าง พอโดนย้ายลงล่างการแก้สมการเนี่ยต้องทำส่วนให้เป็นหนึ่งอะ ก็เลยต้องนำ2กำลัง x เนี่ยคูณทั้งสองข้าง มันก็เลยได้2กำลัง 2x เห็นไหมกำลังสองมาแล้ว นี่แหละมันคือสมการกำลังสอง นะครับ อาจจะยังมองไม่ออกดู จากโจทย์เขียนใหม่เป็น2กำลังสองตัวเลขไว้หน้านะครับ คูณด้วย2กำลัง x แล้วก็บวกด้วย2กำลัง4คูณด้วย2กำลัง2กำลังลบ x เท่ากับ65เนอ เสร็จเรียบร้อยถ้านักเรียนมองออกก็คูณเลย ไม่ต้องย้ายลงล่างก็ได้ ใครมองไม่ออกก็ย้ายลงล่างก่อน นักเรียน2กำลังสองก็คือเลข4คูณ2กำลัง x บวกกับ2กำลัง4ก็16อะสิ2กำลังลบ x ก็1ส่วน2กำลัง x ตอบ65 การแก้สมการต้องทำส่วนให้เป็น1จะง่าย ก็นำ2กำลัง x คูณทั้งสองข้าง ก็เลยได้4คูณ2กำลัง 2x ตัดกันได้ก็เหลือเลข16คูณกับ65ก็65คูณ2กำลัง x เนอนี่ เสร็จเรียบร้อยนักเรียนก็จัด เข้าแถวเรียงหนึ่งเลยกำลังสองกำลังหนึ่งเทอมตัวเลขเห็นไหม ใช่เลยใช่เลย นี่แหละคือสมการกำลังสอง นะครับ เนี่ยต้องไปฝึกเยอะๆนะข้อสอบออกนักหนาหมดนะครับ นี่ ใครอยากเล่นข้อสอบยากๆก็ทำข้อสอบแข่งขันสมาคมคณิตศาสตร์16 4 64ก็65เห็นไหมง่ายเลย16 4 64บวกอีก1ได้65แยกเป็น2เล็บแล้วลูก2กำลัง x ลบ1 2กำลัง x ลบ16ตอบเลข0ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมทุกประการไม่มีอะไรแล้ว นี่นักเรียน2วงเล็บคูณกันได้0ก็วงเล็บหน้าตอบ0ใช่ไหมก็เท่ากับ1 4คูณ2กำลัง x เท่ากับ1หรืออะไรครับ2กำลัง x เท่ากับ16เสร็จเรียบร้อยนำ4ไปหาร ก็ได้1ส่วน4 1ส่วน4คือ2กำลัง2ใช่ไหม4ย้ายขึ้นบน ก็ได้2กำลัง x เท่ากับ2กำลังลบ2หรือ2กำลัง x เท่ากับ2กำลัง4สรุป x ก็เลยตอบ x ตอบเท่าไหร่ครับลบ2หรือ เลข เสร็จแล้วโจทย์บอกว่า คำตอบคือ a 1กับ a 2แล้วให้ a 1กับ a 2นี่ทำไมยกกำลังสอง นะ เราก็ให้ a 1เนี่ยตอบลบ2 a 2ก็ตอบเลข4เพราะ a 1 a 2คือคำตอบ เสร็จแล้วโจทย์ถามว่า a 1กำลังสองบวกด้วย a 2กำลังสองตอบอะไร เขาจะหาเรื่องให้นักเรียนผิดให้ได้ <laughs> ยกกำลังสองก็ตอบเลข4ยกกำลังสองบางคนก็ตอบ8ไงสบายใจไปเลยนะ ได้16โลก สรุปแล้วได้20นักเรียนต้องเห็นโจทย์ปุ๊บลองขีดลองเขียนนะ แล้วมันจะออกมาเป็นสมการกำลังสอง เหมือนเดิมลูกเหมือนเดิมข้อ12คล้ายกับข้อ11จากสมการ e กำลัง s บวกกับ e กำลังลบ s ส่วน2เท่ากับ1ค่าของ s คืออะไรข้อนี้เนี่ยวิธีคิดนะ นักเรียนก็ทำส่วนให้ตอบ1ก่อนย้าย2มาคูณนั่นเอง ได้ e กำลัง s บวกกับ e กำลังลบ s เท่ากับเลข2เสร็จเรียบร้อยก็ทำแบบเดิม e กำลัง s ก็ย้าย e กำลังลบ s ลงล่าง ก็เท่ากับเลข2เสร็จแล้วทำส่วนให้ตอบ1อีกแล้ว ก็นำ e กำลัง s เนี่ยคูณทั้งสองข้าง ก็ได้ e กำลัง s ทั้งหมดกำลังสอง บวกกับ1แล้วก็ได้2เท่าของ e กำลัง s เป็นสมการกำลังสองอีกแล้วใช่ไหม อีกแล้วนักเรียนก็ e กำลัง s ทั้งหมดกำลังสองเรียงเทอมเลยกำลังหนึ่ง e กำลัง s แล้วก็บวกเลขหนึ่ง ตอบเลขศูนย์ นี่นักเรียนหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังเห็นไหม หลังหนึ่งอะ บวกหลังกำลังสองก็หนึ่งกำลังสองก็ตอบหนึ่ง มันก็คือกำลังสองสมบูรณ์ นักเรียน มันคือกำลังสองสมบูรณ์นั่นเองก็แยกเป็นสองวงเล็บแล้วเหมือนกัน e กำลัง s ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง ตอบศูนย์ สรุปแล้วมันเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะสองวงเล็บเหมือนกันก็แสดงว่าคำตอบมันซ้ำกัน เนาะ ตอนแรกทำท่าจะมีสองคำตอบก็คำตอบซ้ำกัน นักเรียนก็ได้ e กำลัง s ตอบเลขหนึ่งเลขหนึ่งก็เขียนเป็น e กำลังศูนย์ ซึ่ง e ตัวนี้เป็นจำนวนอัตตกยะไง 2.718 ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะไปใช้ตรงล็อกฐาน e นะ ล็อกฐาน e จะสนุก อ้าวสรุปก็ตอบได้แล้ว s ตอบเลขศูนย์นั่นเอง โจทย์ให้หาค่า s นะครับ ก็ตอบเลขศูนย์ก็คือตัวเลือกที่2 เนี่ยนักเรียนข้อนี้นะถ้าเป็นข้อสอบจริงเนี่ย นักเรียนก็นำคำตอบขึ้นไปแทนดู <laughs> ถ้าออกเงี้ยนะ เราไม่ทำแบบนั้นนะ เราก็จะวางแผนกันละ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นฐาน4เนาะนี่ฐาน4และนี่ฐาน2ฐาน2ตรงนี้ทำเป็นฐาน4กับเขาบ้างก็ได้เนี่ย ใช่ไหมเนี่ย ฐาน4นะ ตรงนี้ก็แยกเลขออกเนี่ยมันมีเลขผสมอยู่อ่ะ ก็เป็น4กำลัง2ได้16คูณกับ4กำลัง x เนี่ยแยกตัวเลขออกไป4กำลัง x คูณ4กำลัง2อ่ะ4กำลัง2ก็ตอบ16ลบด้วยอ้าวตรงนี้มี2คูณด้วยนะ4กำลัง x คูณ4กำลัง1 4 2ก็8คูณกับ4กำลัง x นี่ นะครูวางแผนทำอย่างนี้นะ เสร็จเรียบร้อยตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น2กำลัง2ทั้งหมดกำลัง 2x 2กำลัง2ก็คือ4ไง4กำลัง 2x นะ ทำอย่างนี้เพื่อให้เป็นฐาน4และแล้วคู่นี้ก็ลบกันได้ ใช่ไหม เหมือนเอกนามคล้ายแหละ เหมือนเอกนามคล้ายนะได้8นะ ได้8คูณกับ4กำลัง x ตอบ4กำลัง 2x เรารู้ว่า4กำลัง x ไม่ตอบ0นี่เอาแยะ พอรู้ว่า4กำลัง x ไม่ตอบ0ก็จับ4กำลัง x เนี่ยหารทั้งสองข้าง ก็เลยได้8เท่ากับ4กำลัง x ตรงนี้ อย่าไปพยายามคิด4กำลังอะไรเลยนะที่จริงมันคิดได้นะแต่อย่าไปพยายามเลย เดี๋ยวมันจะยาก <laughs> เปลี่ยนเป็นฐาน2ดีกว่า2กำลัง3ไอ้นี่ก็2กำลัง 2x ง่าย ลองไปนั่งคิดดูนะ4กำลังอะไรนะ <laughs> ก็ได้ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ3เท่ากับ 2x อ่ะ x ก็เท่ากับ3ส่วน2เนี่ยข้ามขั้นตอนไปนิดนึงนะ ฐานเหมือนกัน เลขชี้กำลังย่อมเท่ากันเนี่ยย่อมเท่ากันก็2ไปหารได้ตัวนี้ สรุปแล้วตอบ1ครึ่ง1ครึ่งก็ตัวเลือกที่4 ข้อสอบข้อที่14นะครับบอกว่า ถ้า m กำลัง4ลบด้วย 8m กำลัง2บวก16ทั้งหมดยกกำลัง2คูณด้วย x ลบ1เท่ากับ m บวก2ทั้งหมดยกกำลัง 8x คูณกับ m ลบ2ทั้งหมดยกกำลังลบ8แล้ว x เท่ากับเท่าไหร่ก็ให้ตัวเลือกมา4ตัวเลือกถามค่า x ถามค่า x คราวนี้ โจทย์ข้อนี้เนี่ยนักเรียนดูตรงนี้เลยครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยฐานตัวนี้เนี่ย นักเรียนรู้สึกตัวไหมครับว่ามันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ หน้ากำลังสองลบสองหน้าเนี่ยหน้า แล้วก็หลังหลังก็ต้องคือเลข4บวกหลังกำลังสองก็คือ16เอาล่ะครับเขียนให้มันชัดเจนเลย เขียนให้ชัดเจนเลยหน้ากำลังสองก็คือ m กำลังสองทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็ลบลบ ลบสอง หน้าก็คือ m กำลังสอง หลังก็คือเลข4 2คูณ4ได้8เห็นไหมครับ ต่อไปบวกหลังกำลังสองก็คือ4กำลังสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนก็ เปลี่ยนตัวหน้าเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้แล้วมันก็คือ หน้ากำลังสอง ลบหลัง ลบหลัง ทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็ทั้งหมดนี่ก็เป็นฐาน แล้วเลขชี้กำลังก็คือ2เท่าของ x ลบ1เท่ากับตัวหลังก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมยังไม่ทำอะไรนะครับ มองดูท่าทางตัวหน้าก่อนยังไม่ทำอะไร นักเรียนจะเห็นว่า ตัวหน้าเนี่ย ตัวหน้านี่ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองอ้าวก็ผลต่างกำลังสองสิก็ได้ m บวก2 m ลบ2นี่เหมือนนี่เลย เหมือนเลยเพราะฉะนั้นแยกเลยตรงนี้เลขชี้กำลังซ้อนกันก็จับคูณกัน เพราะฉะนั้นข้างในนี้ก็จะได้เป็น หน้าบวกหลัง หน้า ลบหลัง แล้วทั้งหมดนี้ก็ เลขชี้กำลังซ้อนกันก็2 2 4 4คูณเข้าไป ก็กลายเป็น 4x ลบเลข4ทางด้านขวาก็เหมือนเดิมเหมือนเดิม m บวก2ทั้งหมดยกกำลัง 8x m ลบ2ทั้งหมดยกกำลังลบ8นี่ เสร็จเรียบร้อยตรงนี้ก็ แยกฐานการคูณได้แยกฐานการคูณได้มันก็กลายเป็น m บวก2ทั้งหมดยกกำลัง 4x ลบเลข4ตัวนี้ก็ m ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง 4x ลบ4อันนี้แยกฐานการคูณ ตัวหลังนี้ก็ทางด้านขวานี้ก็ยังเหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ก็คูณด้วย m ลบ2ทั้งหมดยกกำลังลบ8เสร็จเรียบร้อยมองดูให้ดีมองดูให้ดีนี่ ตรงนี้เนี่ย เราก็ตรงนี้คูณอยู่มาข้างนี้ก็เป็นหารเห็นไหมฐานเหมือนกันหารกันจะได้นำเลขชี้กำลังมาลบกัน เช่นเดียวกันตรงนี้คูณอยู่มาข้างนี้ก็เป็นหาร ฐานเหมือนกันหารกันจะได้นำเลขชี้กำลังมาลบกันก็เลยเปลี่ยนเลย กลายเป็น m ลบ2ทั้งหมด ยกกำลัง 4x ลบ4หารด้วยเนี่ยคูณอยู่ก็ลงมาหาร m ลบ2ทั้งหมด ยกกำลังลบ8เท่ากับข้างนี้ก็ m บวก2ทั้งหมด ยกกำลัง 8x ตรงนี้คูณอยู่คูณอยู่ก็มาข้างนี้ก็เป็นหาร หารด้วย m บวก2นักเรียน ยกกำลัง 4x ลบเลข4เอาละฐานเหมือนกันหารกัน นำเลขชี้กำลังมาลบกันเนี่ยนำเลขชี้กำลังมาลบกันเลย มันก็เลยได้ m ลบ2ทั้งหมดเนี่ย ลบลบก็เป็นบวกก็ได้ 4x ลบ4บวก8 4x ลบ4บวก8ก็กลายเป็น 4x บวก4นี่ ข้างนี้บ้างล่ะ ข้างนี้ก็ฐานเหมือนกันหารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกันเอาลบลบก็ลบเข้าไปลบเข้าไปก็กลายเป็น 8x ลบ 4x ก็เหลือ 4x ลบลบเป็นบวกก็ 4x อีกก็ได้เป็น m บวก2ทั้งหมดยกกำลัง 4x บวก4นะดูให้ดีนะครับตรงนี้ ฐานเหมือนกันหารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกันก็ลบลบเป็นบวก 8x ลบ 4x ก็เหลือ 4x ลบลบเป็นบวกก็ได้ 4x อ้าวเลขชี้กำลังเท่ากันแต่นี่ เลขชี้กำลังเท่ากันแต่ฐานไม่เท่ากันนะ แล้วมันเท่ากันนะ ก็มีกรณีเดียวเท่านั้นเนี่ยเลขชี้กำลังเท่ากันฐานไม่เท่ากันเนี่ยแล้วมันเท่ากันอยู่อ่ะ มีกรณีเดียวก็คือเลขชี้กำลังเนี่ยต้องตอบ0เท่านั้น นะก็เลยโดนบังคับเลย 4x บวก4ต้องตอบ0เท่านั้น ย้ายมาข้างนี้ก็กลายเป็น 4x เท่ากับลบ4 4คูณอยู่ก็มาหารก็ได้ลบ4ส่วน4ก็เลยตอบลบ1นี่ตอบลบ1เลยค่า x ตอบลบ1ก็ตัวเลือกที่1นี้เอง ตอบลบ1นั่นเองนะครับข้อนี้ เนี่ยจุดสำคัญของข้อนี้ก็อยู่ตรงนี้นี่นักเรียนอยู่ตรงนี้นี่ นะ มันคนละเส้นกันเนี่ย exponential คนละเส้นกัน คนละเส้นกัน แต่มันไปตัดกันที่จุดหนึ่งก็คือจุด01เพราะฉะนั้น มันเท่ากันเนี่ยคำว่ามันเท่ากัน เลขชี้กำลังเลขยกกำลังมันเท่ากันเนี่ย แล้วเลขชี้กำลังมันเท่ากันก็ บังคับให้เลขชี้กำลังต้องตอบศูนย์ฐานไม่เท่ากัน เลขชี้กำลังต้องตอบศูนย์นี่แหละครับในข้อนี้จุดสำคัญก็อยู่ที่นี่แหละ อยู่ที่นี่นะครับ จำไว้ใช้งานนะครับ ข้อสอบในข้อ15นี้ ถามค่า x ของสมการนี้อยู่ในช่วงใดก็กันไม่ให้นำตัวเลือกขึ้นมาแทนได้ นะครับโจทย์สั่งมาก็คือสมการ5กำลัง x ลบด้วย5กำลัง x ลบ2เท่ากับ120 square root 5วิธีทำนักเรียนก็แต่งตัวนี้ใหม่ นะตัวอื่นก็อยู่เฉยๆก่อน ได้5กำลัง x ลบด้วย5กำลัง x คูณกับ5กำลังลบ2เนี่ยทำย้อนกลับ ฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมารวมกันตามเครื่องหมายก็ได้ x ลบ2เหมือนเดิม ตรงนี้ก็ตอบ120 square root 5อยู่เฉยๆก่อน เอาละครับตรงนี้ใส่วงเล็บซะหน่อยเพราะมีเครื่องหมายคูณอยู่ทำในนี้ก่อน ตรงนี้จัดใหม่กำลังติดลบย้ายลงล่าง ตามบทนิยามนะครับ5กำลัง x ก็ลบด้วยย้ายลงล่างมันก็เหลือเศษ1ส่วน5กำลัง2ก็คูณด้วย5กำลัง x ก็เท่ากับ120 square root 5 5กำลัง2ก็25ก็เลยได้5กำลัง x ลบด้วย เศษ1ส่วน25คูณด้วย5กำลัง x เท่ากับ120 square root 5อ้าว5กำลัง x เหมือนกันดึงไปไว้นอกได้ ดึงไปไว้นอกได้ก็เลยเหลือข้างใน1ลบเศษ1ส่วน25คูณด้วย5กำลัง x ก็ตอบ120 square root 5 ได้แค่นี้เรียบร้อยก็คอรนอก็25ลบ1ก็เหลือ24สรุปแล้วก็ตอบ24ส่วน25คูณด้วย5กำลัง x เท่ากับ120 square root 5นี่คูณ24คูณอยู่ก็ลงมาหาร25หารอยู่ก็ขึ้นมาคูณเพราะฉะนั้นก็ข้างนี้ก็เหลือ5กำลัง x ก็เท่ากับ120 square root 5คูณด้วย25เนี่ยหารอยู่เป็นคูณคูณอยู่ก็ลงมาหาร อ้าวตรงนี้นี่ ก็นำ12เลย12 1 12 12 2 24 2 1 2 2 5เอาเป็นเลข5หมดเลยนักเรียนเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ได้5กำลัง x เท่ากับดูให้ดีนะครับตรงนี้ก็คือ5กำลัง1คูณด้วย square root 5ก็คือ5กำลังครึ่งเนี่ย คูณ25อีกก็5กำลัง2สรุปแล้วฐานเหมือนกันหมดเลยคูณกันนำเลขชี้กำลังมารวมกัน มันก็จะกลายเป็น5กำลัง1บวก2ก็เป็น3 3ครึ่งนักเรียนได้3ครึ่งเลขชี้กำลัง ฐานเท่ากัน เลขชี้กำลังย่อมเท่ากันสรุปแล้วค่า x ก็ตอบ3ครึ่งนักเรียนเอ้ยตอบ3ครึ่งเลย3ครึ่งก็อยู่ในช่วงใดอยู่ในช่วงใดนี่ไง3ครึ่ง3ครึ่งอันนี้ช่วงปิดตั้งแต่เลข3ถึงเลข5ก็ตอบตัวเลือกที่2นี่เอง ค่า x ตอบ3ครึ่งฐานเท่ากันเลขชี้กำลังย่อมเท่ากันเพราะฟังก์ชัน exponential เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1มาอีกแล้วครับข้อสอบข้อที่16
ปัญหาทุกอย่างพ่ายแพ้ให้กับความเพียร